สวัสดีครับร้านรุ่งเจริญ 888 ครับผม ตอนนี้ยังติดอีก 3 คันนะครับผมจะเสร็จครับ ตอนนี้เวลา 6:30 แล้วนะครับผมพระอาทิตย์ตกดินเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมพาชมนะครับผมตัวนี้ Toyota Veloz ครับผม ลูกค้ามาตกแต่งกับทางร้านนะครับผมภายในทั้งคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเบาะแบบลอกทำใหม่ แล้วก็งานพรมแบบ 7D VIP ครับ ตัวนี้นะครับผมลอกเบาะเก่าเป็นเบาะผ้าออกให้หมดเลยครับผมแล้วก็หุ้มเบาะหนังเข้ามาแทนนะครับ สวยเนี้ยบเรียบหรูครับผม ตัวนี้ทางร้าน ใช้เวลาทำ1วันเต็มๆนะครับคันนี้ งานเบาะ3แถวนะครับแล้วก็ งานพรมเต็มคันนะครับ งานพรมครับผมเป็นตัวนี้เป็นสีฟ้าครามนะครับผม แล้วก็ใยดักฝุ่นเป็นสีเทา BM ครับ สวยเนี้ยบเรียบหรูครับผมที่สำคัญ เราใช้วัสดุอย่างดีทั้งหมดนะครับช่างมืออาชีพครับผม แผงประตูแบบนี้นะครับผมตรงมือจับเราเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับผมจากเป็นงานผ้าหุ้มเป็นงานหนังหมดเลยนะครับผม Toyota Veloz ครับผม ฝั่งคนนั่งด้านหน้าครับ ตัวนี้เรารื้อเย็บใหม่หมดเลยนะครับผม ที่พักแขนกลางก็รื้อเย็บใหม่ให้หมดเลยครับสวยเนี้ยบเรียบหรูแบบนี้เลยครับสีดำด้ายน้ำเงินนะครับ เหมือนเบาะออกจากศูนย์เลยใช่ไหมครับผม นี่แหละครับผมงานคุณภาพของแท้นะครับ ถ้าสนใจงานคุณภาพนะครับผมร้านรุ่งเจริญ 888 ครับผมที่นี่เราเน้นงานคุณภาพอยู่แล้วครับ พรมนะครับผมฝั่งคนนั่งด้านหน้าครับ เป็นหนัง PU อย่างดีนะครับผม XPE 2 ชั้นพร้อมด้วยใยไมโครไฟเบอร์ครับ วางทับด้วยใยดักฝุ่นสีเทา BM ครับสวยหรูดูแลง่ายทำความสะอาดง่ายครับผม งานแถว2ครับผม ตัวพรมนะครับผมหนังชิ้นเดียวครับตัดเย็บขึ้นรูปพาดเพลากลางมาถึงอีกฝั่งหนึ่งเลย ใยดักฝุ่นนะครับผมมี2ชิ้นวางทับบนหนังอีกทีหนึ่งครับพร้อมกับกระดุมสีทองสวยหรูนะครับดู luxury ครับผม เหมาะสำหรับนะครับผมลูกค้าที่ชอบงานคุณภาพครับผมแต่งทีเดียวจบนะครับผม มาที่นี่เลยครับร้านรุ่งเจริญ 888 ครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับผมทำเบาะเนี่ยใช้เวลา1วันเต็มๆนะครับคันนี้ งานเบาะ3แถวนะครับผมลอกเบาะเก่าแล้วก็ทำใหม่หมดเลยครับ สวยเนี้ยบเรียบหรูนะครับผมไม่ต้องกลัวย่นไม่ต้องกลัวย้วยครับเพราะว่าเราล็อกให้เรียบร้อยหมดเลยครับตัวหนัง ใยดักฝุ่นสวยหรูนะครับผมแล้วก็งานหนัง คันนี้คือทำทั้งคันเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นงานเบาะทั้งคันแล้วก็งานพรมทั้งคันครับ นี่งานแถว3ครับ สวยเนี้ยบเรียบหรูครับผม เหมือนเบาะออกจากศูนย์เลยนะครับ ตอนนี้ มืดแล้วนะครับผมทางผมก็จะใช้ แฟลชจากมือถือนะครับผมในการรีวิวด้วยครับเพราะว่าถ้าไม่เปิดแฟลชนี่คือมองไม่เห็นเลยครับผมตอนนี้ ประมาณ6 โมงกว่าๆแล้วครับตอนนี้ งานหนังแถว3ครับตัดเย็บขึ้นรูปเป็นชิ้นเดียวนะครับผมตัว พรมปูพื้นนะครับผมแล้วก็มีใยดักฝุ่นแผ่นใหญ่วางทับบนหนังอีกทีหนึ่งแบบนี้เลยครับ สวยเนี้ยบเรียบหรูดูแลง่ายทำความสะอาดง่ายครับ อยากได้งานคุณภาพนะครับผม ปากซอยวัดทองสะอาดนะครับผมตรง3แยกวัดทองสะอาดครับผมเลยโรงเรียนสารศาสตร์บางบัวทองมาประมาณ500 เมตรครับผม เน้นงานคุณภาพครับที่นี่เลยครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเบาะแบบสวมทับงานเบาะแบบลอกนะครับผมแล้วก็งานพรมปูพื้นรถยนต์ครับผมตัดเย็บที่หน้าร้านเลยนะครับงานของทางร้าน มืออาชีพครับผมลูกค้ามั่นใจได้ครับ ตอนนี้น้องกำลังดูดฝุ่น Honda Jazz อีกคันหนึ่งนะครับผม มาที่นี่ครับผมเราดูแลทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเกือบทุ่มแล้วครับผม งานยังไม่เสร็จครับผมก็กลับบ้านไม่ได้ครับผมเพราะว่านัดลูกค้าไว้นะครับผมทุกอย่างจะต้องเสร็จภายในวันนี้นะครับ ลูกค้ามาตั้งแต่9 โมงเช้านะครับคันนี้ เบาะทั้งคันแล้วก็พรมทั้งคันครับ แล้วก็มีงาน หน้าร้านจอดทั้งวันครับวันนี้ ลูกค้าสนใจงานด่วนนะครับผมก็สามารถทักและสอบถามเข้ามาได้ครับ 0859075533 ครับ ร้านรุ่งเจริญ 888 ครับชื่อนี้เราเน้นงานคุณภาพครับผม สวยเนี้ยบเรียบหรูนะครับผมเหมือนเบาะออกจากศูนย์เลยนะครับ งานของทางร้าน พร้อมพรมรถยนต์นะครับผมอย่างดีกันน้ำ 100% ครับผม ลูกค้าใช้รถรุ่นไหนอยู่นะครับผมก็สามารถทักและสอบถามข้อมูลเข้ามาได้นะครับอยากได้งานคุณภาพก็ทักเข้ามาเลยครับ ตัวนี้เป็นถาดท้ายนะครับผม หนังหนานุ่มนะครับผมงานพรมรถยนต์เนี่ยบางท่านบอกว่าทำไมมันถูกจังเลยนะครับผมลูกค้ายังไม่ได้สัมผัสของจริงนะครับของถูกของแพงมันต้องมีข้อแตกต่างครับผมเหมือนกับงานเบาะเหมือนกันนะครับผมงานเบาะแบบสวมทับบางที่ขายอยู่ 2,000 3,000 บาทแต่ลูกค้าไม่ได้เห็นวัสดุนะครับ แต่ที่นี่เรามีวัสดุให้ลูกค้าเลือกที่หน้าร้านเลยครับผม อยากได้งานคุณภาพนะครับผมร้านรุ่งเจริญ 888 ครับจำชื่อนี้ให้แม่นครับผมเราเน้นงานคุณภาพครับ ตอนนี้กำลัง ติดหลังเบาะนะครับผมแถว2นะครับแถว3โทษทีครับหลังเบาะแถว3สวยเนียบเรียบหรูดูแลง่ายทำความสะอาดง่ายครับผม คอนเซปต์ของทางร้านนะครับผมเราจะเน้นงานคุณภาพครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับผมบอกว่าประทับใจมากครับผมเพราะว่าไปทำที่อื่นแล้ว ไม่ได้ดั่งใจนะครับ นัดหลายวันนะครับมาที่นี่วันเดียวจบเลยครับผมทุกอย่างวันเดียวจบครับผม ขอบพระคุณทุกๆความไว้วางใจนะครับผมที่มีให้กับร้านรุ่งเจริญ 888 นะครับผม ทางร้านจะพัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับผม สนใจครับผม 0859075533 ครับร้านรุ่งเจริญ 888 นะครับผม ตรง3แยกวัดทองสะอาดนะครับผมหรือว่าบางคนเขาเรียกว่าซอยเปาอินนะครับผมซอยนี้ ร้านจะอยู่ตรง3แยกพอดีนะครับผมโดดเด่นครับผมขอบพระคุณนะครับ